ไม่ยึดติดอะไรเลยชีวิตก็สงบ นานมาแล้ว ผมทะเลาะกับจารีตประเพณี ทะเลาะกับปูนปั้นภาพลักษณ์ต่างๆ ผมดำเนินชีวิตไปตามชะตาฟ้าลิขิต ดวงชะตาบนเส้นลายมือผมใช้คำทำนายทายทักดำเนินชีวิตอย่างมีความหวัง ทุกปี ผมจะไปหาแม่ชีในจังหวัดหนึ่ง เรียนถามแม่ชีให้ช่วยดูดวงให้กับผม และผมก็เอาคำทำนายที่อัดเทปไว้กลับบ้าน เปิดฟังทุกค่ำวันเพื่อจะดำเนินชีวิตไปตามคำทำนายที่แม่ชีได้วาดวางเอาไว้ ผมมีชีวิตอยู่ภายใต้อานัตของคำทำนาย บางช่วงเวลาผมต้องไปสะเดาะเคราะห์แกล้งตายเพื่อให้เรื่องร้ายมันกลายเป็นดี ชีวิตของผมช่างเฮงซวยจริงๆ ปีนี้มันดีปีหน้ามันชงปีต่อไปราหูอมชีวิตของผมปีถัดไปอีกชะตาขาดต้องทำบุญล้างสวยเก้าวัด อีกปีจะมีโชคลาภให้ทำธุรกิจ โคตรพ่อโคตรแม่ของตัวผมเอง ที่จะก้าวหน้าต้องรอเวลาอีกห้าปี แต่จะทำอย่างไรได้เล่า ก็ในเมื่อผมเกิดมาเป็นทาสของดวงเป็นทาสของเจ้ากรรมนายเวรเป็นทาสของสิ่งเร้นลับที่มองไม่เห็น สิบเอ็ดปีก่อน ผมเริ่มทะเลาะกับพระที่ดูดวง ที่คนขึ้นเยอะที่สุดแถวฝั่งธน พระดูดวงบอกกับผมว่าผมกำลังมีเคราะห์ห้ามตั้งบริษัท FPM เด็ดขาดถ้าตั้งไปมีแต่เจ๊งกับเจ๊ง ยังไงก็ไปไม่รอด แต่ในใจผมบอกว่า กูจะสวนทางคำทำนายของพระดูดวงที่แม่นที่สุดให้ได้ วันนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับ บริษัทของผมอยู่มาสิบเอ็ดปี หกปีก่อนผมกลับไปชำระแค้นกับแม่ชีดูดวงใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละ ผมกลับไปถามแม่ชีท่ามกลางแขกเรือที่ไร้ที่พึ่ง อยากให้แม่ชีช่วยทำนายอนาคตให้ณตอนนั้นผมถามแม่ชี คำถามแรก ผมจะตายเมื่อไหร่ แม่ชีตอบว่า ผมจะตายตอนอายุเท่านี้ ยังไงก็ไม่รอดแน่ ผมอมยิ้มแล้วบอกกับตัวเองในใจว่า ดีแล้ว กูจะตายให้ดู กูจะไม่สะเดาะเคราะห์อะไรทั้งสิ้น ว่าแล้วก็ออกจากวัดไปกินเหล้า <laughs> ในวันนั้น ผมบอกกับตัวเองว่า เดรัจฉานวิชาอย่างที่พระพุทธเจ้าห้ามเอาไว้ แต่คนกลับเชื่อถือ จะไม่ให้มาเป็นเสนียดจันไรเส้นทางชีวิตของผมอย่างเด็ดขาด ผมตัดสินใจยึดพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง เพื่อให้เกิดทางรอดแก่ชีวิตของผม มันยากเย็นอย่างยิ่งที่ตัวเองจะต้องเคว้งคว้างไม่มีหลักยึดในยามที่ว้าเหว และหาทางออกไม่เจอ พระพุทธเจ้าช่างสอนอะไรที่ยากเกินกว่าคนธรรมดาสามัญชนจะเข้าใจได้ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเป็นอย่างไร ผมพึ่งพาตัวเองได้อย่างไร ก็ในเมื่อตอนนี้ผมไม่รู้ว่าสิ่งเร้นลับที่ผมท้าทายจะมาเล่นงานผมตอนทีเผลอยังไงบ้าง ว่าแล้วผมก็ระมัดระวังตัวสูงสุด กินเหล้าก็ระวัง ทำอะไรก็ระวังไปหมด คบคนก็ระวัง คิดอะไรก็ระวังเจอใครก็ระวัง จะเชื่ออะไรก็ระวัง จะให้ความเห็นกับใครก็ระวัง จะพูดก็ระวัง ระวังไปเสียทั้งหมดทุกเรื่องราว ผิดกับตอนที่ยึดเดรัจฉานวิชา ดูดวงไปหมดทุกเรื่อง ก็เลยขาดความระมัดระวัง ชีวิตมีแต่เรื่องเฮงซวยเป็นไปตามคำทำนายเป๊ะเลย โอ้ ช่างดูแม่นอะไรปานนั้น มาวันนี้ผมรู้เรื่องการระวัง ว่าเป็นธรรมของคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ห้ามเชื่อเรื่องสิบเรื่อง ก็คือหลักกลามสูตร การระวังนี่เองทำให้ผมเกิดการเจริญสติ คิดนึกอะไรแบบพึ่งตนเอง และเมื่อระวังสมองก็ทำหน้าที่ในการคิดมากขึ้น เข้าใจอะไรมากขึ้นแตกฉานมากขึ้น มั่นใจมากขึ้น ชีวิตไม่ประสบพบเจอหายนะ กลับแต่เจริญก้าวหน้า ผมรู้ทันทีเลยว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน มีความหมายในเชิงการปฏิบัติอย่างไร หากคนยังไม่เลิกที่จะยึดมั่นถือมั่น คนไม่มีทางที่จะพึ่งพาตัวเองได้ ดังนั้นการเห็นพระเจ้าในตัวเองจึงไม่สามารถที่จะเป็นจริงได้ตามคำสอนที่ว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา โอ้ช่างโชคดีเหลือเกินกับการท้าทายกับเดรัจฉานวิชา เรื่องการดูดวงทั้งหลาย ชีวิตของผมหลุดพ้นจากเรื่องที่ไร้สาระมาได้แล้ว หกปีเต็มเต็ม ผมเดินไปตามเส้นทาง โดยระวังน้อยลง ว่าจะมีผีหาซาตานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาคอยจ้องเล่นงานผม ผมกับเรื่องราวเหล่านี้เดินทางคู่กันแบบเป็นเส้นขนาน ผมไม่ได้ลบหลู่ ไม่ได้ดูถูก ไม่ได้เหยียดหยาม เพียงแต่เรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในสมองของผมแล้วเท่านั้น วันนี้ ผมยังคงดำเนินไปตามเส้นทางชีวิตที่คุ้มกับการเกิดเป็นคน เพราะชีวิตนี้ผมเป็นผู้ลิขิตชีวิตของตัวเอง ใครเลยบ้างล่ะจะเข้าใจ ว่าไม่ยึดอะไร ชีวิตก็สงบ